สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรานะ เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธาน
โอและอาจารย์ท็อป
ก็มาแล้วเหมือนเดิม นะ มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถามนะครับ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการ ก็มาเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะอย่าลืมครับตามกติกามารยาทกลางของเราเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถามนะขอรับ
สวัสดีค่ะครูนกนะคะ สวัสดีค่ะคุณเฟิร์สนะคะ คุณครูนก
เข้ามากันนะครับแล้วเดี๋ยว <coughs> คำถามทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะดูให้นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถามโดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะ
ไม่มีแล้ว อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ คุณเฟิร์สสวัสดีนะ ครูนกสวัสดี ครูนกแชร์แล้วนกสุขภาพค่ะ
มีปัญหาครับ มีปัญหา
อาจจะมีอาการปั่นปวดในท้องหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
อืม
นะคะ คลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ปวดท้องนะหรือว่าอะไร
เออนะมีปัญหาแค่นั้นน่ะ
ฝน 26 เดทจะกลับมาคืนดีไหมคะ
ยังไม่กลับมาครับพูดตรงๆครับนะ
แชร์แล้วค่ะเฟิร์สสามีที่เลิกกันไปเขาติดต่อกลับมาคุยดีด้วย เขาคิดยังไงคะ เขาอยากคืนดีใช่ไหมคะ
คือคำถามมันเยอะเกินนะเอาว่าจะคืนดีไหมอะ
ไอเนี่ยเขาอยากคืนดีใช่ไหมโอ้
ยังครับยัง เขาขอพิจารณาอีกพักหนึ่งครับนะ3ก็เลย3วันนี้ขึ้นไปนะ
เหมือนเขาจะรู้สึกอะไรอาวรณ์ถึงคุณแล้วก็ลืมคุณไม่ได้อะนะคะ
อืม
ฝนถามแล้วเนาะจะกลับมาคืนดีได้ อ่ะถามไปแล้วนะพิมพ์ซ้ำมาแชร์แล้วอัน23ปี คนชื่อบีเขารำคาญเราไหมคะที่เราทักหาเลิกกันแล้วนะคะ
เขามีปัญหาเยอะครับช่วงนี้ครับมันก็เหมือนเขามีปัญหาเยอะ
เขาเหมือนเขาอึดอัดใจที่คุณติดต่อเขาไป
มันมีปัญหาเอาแค่นี้แหละนะอืม
เหมือน แบกรับความรู้สึกหนักๆเอาไว้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แชร์แล้วค่ะน้ำฟ้าวันที่2นี้ จะเปิดร้านรวมมิตรที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจะขายดิบขายดีไหมคะ
ซึ่งถามให้ป้าครับเราไม่ตอบนะครับ ถ้าดูฤกษ์อ่ะก็ดูฤกษ์แต่ถ้าถามว่าจะขายดีไหมเราไม่สามารถตอบได้ถึงจุดนั้นนอกจากว่าคนนั้นจะเอาวันเดือนปีมาตั้งให้เราดู
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว20เท่าไหร่
30แล้ว
อ๋อ30อ๋อ30
อืมมันแล้วมันเป็นเรื่องของป้าเขาด้วยไม่ใช่เรื่องของคุณด้วย
31 32เอ้ย 31 1 2
นะ
เขาบอกว่าวันที่2นี้จะเปิดร้านรวมมิตรที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจะขายดิบขายดีไหมคะ
ป้านี่คืออะไรอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้า
แล้วไม่ดูครับเพราะว่ามันไม่ใช่คำถามของคนที่มาถามนะ จึงไม่ใช่หน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราจะตอบเฉพาะคนที่มาถามตรงเท่านั้นถ้าคุณจะดูฤกษ์ดูยามต้องเอาวันเดือนปีของเจ้าของฤกษ์ร้านเจ้าของร้านมาดูถึงจะดูให้ได้
ไม่เขาถามว่าจะขายดิบขายดีไหมหมายถึงว่าเขาบอกมาเนี่ยว่าเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยวันที่2เนี่ยเขาจะเปิด
อ๋อมันเป็นการดูฤกษ์ยามแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ร้าน เหรอ
เออก็วันที่สองไงคุณถามเราถ้าเป็นวันที่สองถ้าเปรียบมันก็เปรียบดังฤกษ์ยามอ่ะ
เขาขอถามแค่ว่าเนี่ยถ้าขายเริ่มขายวันที่2นี่จะขายดีหรือเปล่า
การดูฤกษ์ยาม อืม มันเป็นการดูฤกษ์ยาม
อืม
เราจึงไม่ดูนะเพราะว่าถ้าบอกว่าวันที่2เนี่ย คือมันเป็นการเหมือนกับเป็นการตั้งฤกษ์อ่ะต้องตั้งฤกษ์วันเดือนปีของคนนั้นแล้วมันนั่งดู มันไม่ใช่ว่าใครจะไปตอบได้ทั้งหมดไพ่มันตอบได้แค่ระดับหนึ่งแต่ดวงชะตาของคนคนนั้นจะต้องมาดูแบบเป็นส่วนตัวครับเรื่องแบบนี้
อืม
ไปนะ อ่ะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261อ่ะมา
ต้องบอกไหม สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา 15 นาที 30 นาที 60 นาที ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณ หน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ตามนี้ครับไป น้ำต้อม
น้ำค่ะพี่ต้อมเขารู้สึกยังไงกับเราคะ พี่ต้อมรู้สึกยังไง เหมือนคุณไม่ บังคับจิตใจไปข่มเขามากเกินไปป่ะคะ คือไพ่มันขึ้นว่าแบบเหมือนผู้หญิงข่มอะเนาะ
รู้สึกไม่ค่อยดีนะ ถ้าจะเปิดร้านเปิดกิจการอ่ะถ้าเกิดว่าจะถามอ่ะไพ่ผมจะไม่สุ่มให้นะถ้าเปิดกิจการเพราะว่าถือว่าเป็นชีวิตครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องดูฤกษ์ยามดูวันเดือนปี
แชร์แล้วเตยอีก3วันนี้ถ้าเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่จะมีโอกาสถูกไหมคะ คุณเตยนะคะ
ไม่ถูกอะครับ
คุณเตยไม่ถูกถึงถูกแต่ว่าคุณเตยก็ยังไม่พอใจไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความ
เสียมากกว่าได้อะพูดตรงๆ
ไม่พอใจนะคะไม่ได้อย่างใจอะไรอย่างนี้นะคะ
ถ้าเสียก็คือเสียมากกว่าได้นะเดี๋ยวดูเวลาก่อนแป๊บนึง อ่ะเหลือเวลาไม่ถึงประมาณ2นาทีกว่านะ ก็เข้ามากันได้สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ
คุณน้ำฟ้าถามใหม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณน้ำฟ้าชมพูเนี่ยแชร์ให้เราแล้วนะคะ ออกไปแล้วหรือยัง
มาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
แชร์แล้วครับบิ๊กคนที่เคยคุยกันนานแล้วได้กลับมาคุยกันใหม่คุยแล้วดีไหมครับ
ดูแค่3วันนี้นะ มันก็ยังไม่แน่นอนอ่ะ นะเพราะไพ่เขาบอกเขายังไม่หยุดที่ใครอ่ะ ใช่ไหม เอาพูดตรง
คือเป็นไพ่นั่งม้า
ๆมันยังไม่หยุดอ่ะ3วันนี้นะ
ก็ลองคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองอะนะ ไพ่บอกว่ามันก็เหมือนแบบ
ก็บอกแล้วว่ายังไม่หยุดที่ใครไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะมันจะพูดยังไง
คือไพ่ มันแบบว่านั่งมาแล้วก็บึ่งมาไปข้างหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
การไปข้างหน้าเนี่ยแสดงว่ายังไม่ย้อนกลับมา
ๆยังไม่ย้อนกลับมาและยังไม่หยุดที่ใครด้วย3 วันนี้เท่านั้นนะอ่ะกดแชร์แล้ว และตามเดชีเรนเอาเหลืออีกประมาณสัก30 วินาทีนะครึ่งนาที
คุณเปิ้ลค่ะพรุ่งนี้ร้านน้ำหอมของเราจะขายเป็นอย่างไรคะ
อ่ะดูให้ถือว่าขายได้นะ
เอ้ย ข้ามไปอีกคนหนึ่งเว้ย เอาคุณเปิ้ลก่อนนะคะคุณเปิ้ลขายน้ำหอมดีค่ะผู้หญิงมาซื้อเยอะ
อ่ะไป
คุณอ้อยเหลือพรุ่งนี้อีกวันสิ้นเดือนหนูจะได้ยอดจองบ้านอยู่ไหมคะหรือไม่ได้แล้วคุณอ้อยนะคะ
มีโอกาสที่คนมาคุยนะแต่ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้แต่อันนี้บอกว่ามีคนมาคุย มันมีโอกาสอยู่ นะ
แชร์แล้วค่ะเฟื่องจะได้คืนดีกับสามีไหมคะ น่ามีโอกาสนะคะ
มาครับกดแชร์แล้วตามได้ชีเร่น
ขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะขายน้ำหอมขายดีผู้หญิงมาซื้อเยอะ
กดแชร์แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมาซื้ออ่ะนะคะ
อามาครับนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ อาจารย์โอจะไปที่ไหน
ยังไม่จบอ่ะดิมีคนมาถามมีคนมาอะไรมาปะ
ไม่มี
ยังเหรออ่ะ
เราจะไปที่ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
จบยังเนี่ยจบแล้วจบแล้ว เดี๋ยว จบคลิปนี้นะคะเราจะไปทำดูดวงคนละ1คำถามที่เพจ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะถ้าเกิดใครอยากจะถามต่อหรือถามอีกนะคะถามไม่ทันให้ไปถามในคลิปนั้นได้นะคะเดี๋ยวอีก1 นาทีเราจะไปนะคะ
ไม่เกิน 1 นาทีนะครับนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ